ค่ะ
มาเสี่ยงอันนั้นอยู่
สวัสดีครับเจ๊วอ
ฝันดีฝันดีว่าซั่น
จ้าฝันดีดีเมื่อคืนก็ได้
อ๋อถามหาอัน YouTube อยู่คือบ่มาจักคนว่าติ
บ่ทันมาจักคนมันหนาวติ
ฝันคักแม่นบ่เจ้ฝันจั่งใดก็จ้าความฝัน
ฝันอยู่ฝันว่าเขารถแมคโครมันยกเรือนหลัง
ยกเฮียนหนีเลย
แล้วเนี่ยข้างหลังนี่
หลังเขานี่
ปาดเอาแมคโครมายกเฮียน
บ้านเลขที่มัน168 185 6886
โอ้
นั่นล่ะ
แมคโครมาแต่ไสมาจกเขา
จัก
เป็นจั่งใดจั่งได้จกในความฝันนั่น
เคนไปเคนหลังใหญ่ๆมาจอดทางหน้าบ้านเรามันสิยกเรือนหลังนี้ไปนะ
อ
โอ้เขาสิยกืเฮียนไปเป็นหลัง
ม
โดขึ้นไหม ผู้คนสิยกขึ้นเป็นหลัง
เขาสิสร้างให้ใหม่บ่ฮึ
ก็ไปสร้างใหม่
ผู้ใดล่ะมายก
จากฝัน
บ่รู้จักเขา
ฝัน
รถแมคโครคันบักใหญ่ๆเลย ก็เลยมัก168เป็นทะเบียนบ้านบ่ค่ะ
ทะเบียนบ้านหลังเขา บ้านเลขที่บ้านเขา
โอ
เอาเลยอาก้ว่าเอาผู้เดียวว่าสิเอาตัวนี้ล่ะ
อ่า
มันต้องเขาเลขกันนั้นอยู่
บาดนี้ เจ้ว่าให้วิ่ง8เลยบ่ค่ะงวดนี้
จ้าวิ่ง8มา8
มั่นใจบ่จ้า
มั่นใจ 100% พุ่นแล้วว่ามัน
เออ
8อีกแล้วนะครับ
8
เป็นตาได้ฟ้อนบ่งวดเนี่ย
ได้ฟ้อนอยู่
งวดที่แล้วอันเจ้วอก็ได้79อยู่แต่ว่าเจ้วอบ่ได้เน้นเนาะ
ว่านั้นมัก มัก7 ไม่ได้เน้นมันดัง
ว่ามันดังงวดนี้ดังอีกบ่งวดนี้
ดังอยู่ ดังอยู่เขาก็ขายคือเก่าเขา
เขาขายอยู่บ่
ขาย เขาว่าย้านแต่ว่าได้เงิน
โอ้ บาดนี้เจ้วออัน ลูกสาวน่ะนะ ผู้ที่ว่าอันผีเขาภูมิเข้าสิงน่ะ
<laughs> ลูกสาวเราบ่เห็นมาจักเที่ย
ให้เลขแม่นๆน่ะนะ
มันไปขายของมันยากบ่ได้มาจักเที่ยดอกไปขายของโรงเรียนพุ่น
รู้โอ้ถูกเลขจนได้ไปขายของ
จ้าไปขายของโรงเรียน
จนมีทุนไปขายของ
ขายโรงเรียนโรงหารขายดีดี
เพิ่นบ่มาบอกบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่เห็นมา
เจ้ต้องสืบเด้อเลขปู่
บ่เห็นโทรมาหาบ่ทันมาหา
FC ถามหาคักเด้อเลขปู่อิหยังก็เวลาเพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็เจ้เว้าฟังแหน่
ฮะ
ลูกสาวสิมีอาการจั่งใด
สิมีอาการ ฝันขึ้นล่ะฝันมาเข้ามาหาเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
มันยังว่า
ละเมอเลยบ่ฝันจนละเมอเลยติ
ละเมอ มันยังว่ามาบอกมันยังว่ามาเอาลูก มาส่งแล้วพามาบอก
อืม
ว่ายากไปขายของโรงเรียนอยู่ เช่าที่เขาได้15,000เลยไปขายโรงเรียน
ป๊าดโธ่
ตอนนั้นก็บ่ทันให้แต่โรงเรียนผู้ใหญ่น่ะ
เพิ่นถือจักงวดก็เฮือติดๆกันผู้ลูกสาวอะ
โอ๊ยถูก4-5งวดพู้นล่ะ
ห้างวดติดกัน งวดบ่หั้นเลาถูกบ่
งวดนั้นเลาบ่ซื้อเลาบ่ได้เล่น
เลาบ่ซื้อ
เลาก็ต้องเงินมาแต่ขายของว่าจั่งซั้นเขาบ่ได้ดอกพ่อคือว่า
บ่เด่นก็บอก FC แหน่เด้อเพราะว่า FC ตามอยู่เดะตามปู่อยู่บ้านลูกสาวน่ะ
มีแต่พ่อเล่นผู้เดียวนั่นล่ะ <laughs> จ้ะ คันมาสิถามบอกให้ดอกติคันบ่ได้มา
สืบมาให้ FC เด้ออันนี้ช็อตเด็ดเจ้วอเดะ
จ้ะ
ดังญ้อนพู้นเดะเลขลูกสาวเนี่ย
ดังอยู่ บ่ได้มา
เพราะว่าเพิ่นมีทุนขายของแล้ว เพิ่นเซาซื้อแล้วแต่ว่า
ขายของโรงเรียนขายอะไรกำไรมื้อละ1,000 2,000อยู่
เจ้วอก็ไปเอามาฝาก FC เอาเนาะ
ตักเฮ็ดเอากับข้าว กับข้าวให้นักเรียนวิไลอาชีพของผู้ใหญ่
อื
อื
เฮ็ดใส่จานใส่
ม
ม
จานตักนำก็บ่ทันข้าวหลายๆเขามากิน
สองตัวมักตัวใดล่ะเจ้
สองตัวติ
จ้า
มัก8 84 85ไปนั่นล่ะ
อืมตัว
84 85
เออนี่ล่ะ
มัก84 85ป่ะเจ๊
อืม
เอาใส่85ให้เจ้นำแหน่แล้วก็อิหยัง 83บ่ตัวหนึ่ง
อืม 84 85นะครับ
อืมมันมาหลักนี่ล่ะหลัก8นั่นล่ะจั่งว่า
หลักแปดนี่เจ้ว่ามักเลยเพราะว่าเขามายกเฮียน
อืม
ทะเบียนบ้าน 168นะคะ
โรงเรียนเรา
โอ้ทะเบียนบ้านหลังนี้เหรอครับเจ๊ 168
ใช่
มาจกจังไดเอาแมคโครยกไป
เอาแมคโครอั่นเครนตัวใหญ่ๆนะเครนตัวใหญ่
เออ
ไปขาของ หากระโดมันยกจั่งซี้ขึ้นล่ะ
อื
อ๋อว่าแล้ว
ม
จังมาขาย
อืมมาขายให้เจ๊วอ
เจ้วอก็ขาย
จ้ะ ให้เขาคือกัน เอามาขายหอมแดง
ขายของดีบ่น้อเจ้วอบัดนี้
ขายดีดี
หนาวอ่ะเจ๊วันนี้
หนาวเป็นหนาวสองมื้อแล้ว
อืม
ตลาดนัดก็หลายขายก็ดีดอกพอได้ขายอยู่
บัดนี้เลขเจ้วอเจ้วอสิมักตัวใด พิเศษ คิดว่ามักตัวใดพิเศษ
ติใส่ซะเบิ่งดู
ในหัน
ถือด้วยให้เจ๊ให้
เอาให้เรา
โอ
เขาถือหน่อย
เบิ่งเร็วให้เพิ่นคัดกรองตัว
๊ยเบิ่งแหน่
อืม
เน้นๆ
เอาเน้นๆเนาะ
<coughs> เอาขอตัวเน้นหน่อยเจ๊
รอบเดียวจบเลย
อืม
คือไม่ให้หลายตัวละ
คือให้ซ้ำนี่เด้องวดนี้พี่น้อง
เจ้สิเอา 86ก็เด้อเนี่ย
อืม
86เนี่ย
86
เนี่ย
86
เจ้เนี่ยเนี่ย
ที่ขีดเส้นใต้ไว้พอดีเอายกมาทั้งพี่เจ้บ่เห็น
จ้าขีดเส้นใต้ แน่นี่ล่ะ
เออไม่เห็นเลยเจ๊
เลยน่ะ
เนี่ยเอา
อืม
คักคักคักสิได้ฟ้อนย้อนชุดนี้แล้วว่าเจ้
86นี่ล่ะ จ้านั่นล่ะมันเข้าแล้วเนี่ย
เจ๋งๆนะคะอั้นฟ้าเลยนะคะสำหรับหลักแปดรูดแปดไปเลยเจ้วอบอกถ้า
อืม จ้า
อือ
ชอบเนาะ
บอกเพิ่นโลดแหน่
หือ
ทะเบียนบ้าน
ซื้อได้ไหมล่ะเจ๊
168
เอาทะเบียนบ้านที่เขาเอาแมคโครมาจ
เออเป็น 168เด้อทะเบียนบ้าน
กไป 168ทะเบียนบ้านเนาะค่ะเนาะ
ทะเบียนบ้านหลังนี้เขาอยู่มาจกซะดอก
ชอบจังตามเด้อพี่น้องเจวอ
เขาก็ตามบอกเพิ่นแหน่
งวดนี้คือมีซ้ำนี่เห็นบ่เจ
จ้ามีส่ำนี้ล่ะ
บ่ปล่อยหลาย
บ่ปล่อยหลายคน
เอาเจ๋งๆ
เข็งๆเขา เจ้ามือคือย้านแท้นาย
<laughs>
<laughs> เจ้า
เป็น
ไป
มือ
ยังไงเจ๊
ซื้อก็บ่ได้
ย่านเจวอเลยติ
เขาบ่ขายจักเม็ด
โอ้ยเขาไม่กล้าขายป่ะเจ๊
เขาคือย้านจั่งซี้ย้านอิหยังมันออกตัวเดียวหนึ่งแหม
อืม
เอาขายเอาเงินสิบ่ดีติ
อืม อืม
มันออกตัวเดียวนะ
หันมาทางนี้นิดนึงเจ๊เออ
จ้า
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
นั่นล่ะย้าน
ตัวนี้หาซื้อยากมากเลยเจ๊
อืม
นะ
ไปหาซื้อได้ก็หาโลด
86 68นี่
ทางพู้น
แนวทางของเจ้วอนะครับ
จ้า
ตัวไหนเจ๊ที่เขายัน
เออ68นั่นล่ะ
โอ้
เอาโลดมันออกมันมาหลัก8เจ้ก็รุ่นหลัก8เบิดนั่นล่ะ แต่80ฮอด988พู้นน่ะ
โอ้โห
เจ้เอา 89พู้น บ่ขาดทุนดอกเขาเจ้ว่า
อืม
ตัวละ 13บาท
บ่หลายเนาะเจ้เนาะงวดนี้เจ้วอให้ซ้ำนี่เด้อ
เอานี่ล่ะ
อืมไหนมาถือก่อนครับเจ๊
จ้าเจ้ก็จุดเอา
คือเจ้วอจะไม่มีเพิ่มแล้วให้โค้งสุดท้ายไปเลย
อืม
จ้าคนสุดท้ายมันโลด มันดังมันแม่นงวดนี้งวดก่อนว่าเก้าก็เข้าเก้ามาสี่ก็สี่เขาเจ้าคือบอกแม่นแท้
อืม
เจ้าเมื่อเราย่านว่าซั่น ไปซื้อกับพวกขายให้เรา ตัว15 บาทพู้นน่ะ
ป๊าด
15ให้เครื่องเดียว ให้เต็มแค่นี้
อืม
งวดนี้เจ้วอปล่อยน้อยต่อยหนัก
ใช่
บ่หลายคือซุงวด
เออบ่หลายดอก86 เอาโลดบอกเพิ่นเอา86น่ะ
นะคะ โอ
ตัวเดียวน่ะ 86น่ะฟ้อนให้กันเออ 86ตัวเดียวนั่นล่ะบอกเพิ่นโลด
้ฟ้อนได้ค่ะชุดนี้โอ้ย ปูมาแล้วปูมาแล้วงวดนี้
ผมว่าแล้วฟ้อนแล้ว 86เพิ่นให้เก่งๆ
ฟ้อน 86จวด
บ่ได้เบิ
เจ๋งๆ
จ้าด
ดหลาย
เลยวะเจ๊
จ้ะ86 ตัวเดียวน่ะ
เจ๋งๆเลยนะ
เจ๋งๆมักพิเศษเลยเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยพิเศษล่ะ
อืม
เอาตัวเดียวล่ะ200คูณ200เท่านั้นล่ะ
บานนี้
บ่เบิดหลายดอก
มีโชคมีหมานมีโชคมีลาภค่ะมาอุดหนุนเจ้วอเจ้วอขาย
ดวงไผดวงมัน จ้า
อีหยังแน่เนาะมื้อนี้
โอ้ขายหลายอยู่ไอ้จวบ
ขาย
ได้ควายตัวหนึ่งว่าหั่น
ฮะ
เป็นอย่าง
ซื้อ16
ซื้อ16ได้ควายตัวหนึ่ง
เขาเจ้าเอาควายมาลงขายควายลงคือบ่ท้องนะนาย
อ่าครับ
เขาถือกันเด้หลังบ้าน
โอ
เขาถูกจนได้ซื้อควาย
้
ไม่ใช่ เอาควายลงขายว่าเบอร์ละ200 200เนี่ยเจ้าก็ซื้อข้อยก็ซื้อนะ เอาควายลงขายเลข
อ่า
ควายจับสลาก
จับ
เขาก็เลย
เลขออกตัวใด
สลาก
ได้จับฉลาก
ได้ควาย
จวบได้เออ
โอ
อ้าวเอิ้นเบิก้ทรัพย์ในเด้อบาทนี้
ไอ้จวบมันได้
เขาสิมาอีกบ่รอบนี้
จ้า
ได้ควายฟรี
มันคือควายฟรีอะ
เจ้ได้บ่บัดนี้
เจ๊บ่ได้ซื้อ
<laughs>
เจ๊ลืมซื้อวันเกซื้อแต่15ออก 16
โอ้นั่น
เออ
เจ๊ว่าสิบอกวันโคเว้ย
โอ้ยว่ามัน
งวดนี้ละเจ๊สิได้
อืม
อั้นเนาะว่ามันอั้นเลยบ่ให้คนเนาะมันเนาะ
นั่นล่ะเจ๊สิเอางวดนี้ล่ะ
อ๋อเอา
งวดนี้ก็
เป็นความฝันเนาะเจ๊เนาะแต่ไปตรงกับ
ดังแล้วเจ้นี่
จ้า
เลขดังเลยนะเจ๊นะ อืมเอาแต่
ตามโชคไผโชคมันดอก
โชคใครโชคมันนะครับ
โชคมันว่าซั่น
นั่นล่ะ
โอ้
เน้นคือ 86ใช่ไหมครับเจ๊
ย
ใช่ 86เอาโลด
อ๋อครับผมก็เป็นแนวทางสำหรับเจ้วอนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
บอกเพิ่นโลด
เด้อค่ะ
เอาเจ้วอกลับมาแล้วนะครับ
เพื่อความบันเทิงนะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กด
เอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณเจ้วอครับผมขอบคุณครับ
จ้า จ้าให้เขาเบิ่งหลายๆโลด
ใจขึ้นอยู่พี่น้อง